เก้า
จับได้แล้วบ่
จับตาจับได้ละ29
โอ้29
29
ตาบอกว่าให้ซื้อ9229ให้กลับแน่
อืม
เล่นตัวละพันโลด
ฮะ
เอาตัวละพันว่าซั่นว่า
เอาตัวละเท่าไหร่ตามันจะสิเบิดหนี้เบิดสิน พันคูณพันเลยเนาะ9229นี่9229นี่เหมือนพันคูณพันเลย
ตัวละพันว่าซั่น
เดี๋ยวรอรุ้นเลข3ตัว กับคุณตา
สามตัวนี่คือหยังก็
เพิ่นจุดธูป
อ๋อจุดธูป
สองตัวนี่เพิ่นล่วง
ล่วงไห
ครับล่วงไห เดี๋ยวรอรุ้นรอรุ้น
คุณตาคือจังเป็นอาจารย์เนาะ
นั่นแหละเบิ่งส่งคือเป็นตะขังมาซั่นดอกเบิ่งผ้าขาวมามันคือผมนะนี่
เบิ่งส่ง
มันคือกันเลยเนี่ย
ผ้าขาวมาผาด
ผ้าไหมบ่นั่น
ได้
ผ้าได้
บ่ไหมดอกของอ้ายละไหม
ไหมแอดแอดเลยผม
อืม จุดเองเลยบ่
ไอ้ตัวนี้มันอ่านมันไหน
ไหมแอดแอดครับของผมนี่ไหมแอดแอดหล่น
อืม
นี่ธกสก็สิเบิดวันนี้
เป็นตะคังอันนี้เนาะ
คนเล่นเลขจำคอยก็เล่นเลขแล้ว
อันยังครับตา
โอ้
ตาก็เลยคนเล่นเลขคือกันบ่มักเล่นเลข
มักเล่นเลขว่าซั่น
ตาอายุจักปีล่ะครับ
72
72ฮะเอ้านั่นเด้72นั่น
เออ ตรงกันกับหลักกิโลอีก
72แล้ว
7227
มักเล่นเลขคือกันว่าซั่นว่า
เล่นเลขเล่นเลข
อืม
งวดนี้จับได้29โอ้ยบ่หนี2เนาะ
อืมมีหมดเนาะอยู่ในหลัก นั่งท่ารุ่นมึงดู
72ตาว่า
อายุ72
72
72
แล้วก็มักเล่นเลขพร้อมว่าซั่นว่า
05
27อายุตา72
ครับ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน27 72อายุตาเซ่63ว่าซั่น เคยแต่ปั่นกันแท้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
มีแต่ถือเขาส่งมา
มีแต่ถือเขาส่ง <laughs> ตามีแต่ถือเขาส่งบ่ ครับสิโถ ตาจำเลขเจ้าของจับได้บ่หนึ่งได้บ่
ได้
ตัวใดตา
2992
2992จำได้เลย
เลขงามได้
เลขงาม ไปก็อย่าไปบอกพี่น้องเด้อเลขมันสิเคลื่อนเด้อ โอ้ย
แต่ซ้ำนี่ก็เป็นตะเขื่อนเลย
มันสิเคลื่อนมันสิเคลื่อน มันสิเคลื่อน อย่าไปบอกพี่น้องเด้อมันสิเคลื่อน
2 0 9 2อะไรครับ2มันขึ้น
อ๋อคิดว่าอ๋อ
สูงวัย
บัวบ้าน
อ๋อผู้สูงวัยน้องบัว
คนขายไหม
อ๋อไปบูชาเอาบ่เมื่อกี้ค่ะ คุณตา
50
คันว่าบ่มีเลขก็ไปเอาไหม
เอาพี่
โอ้
บ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสียเงิน เมื่อกี้เสียบ่
เสีย50 บาท
โอเคเป็นชุดเนาะ
ดอกไม้แล้ว
จ้ะ
เข้ามาเลย
นะครับ
ตัวแรกก็ยังมาอ้ายนี่
มา
ศูนย์บ่
นะครับ
ของคุณตา ของคุณตาศูนย์มาแล้ว
เบิดบาทเบิดเมืองนะครับ
ว่าเลขศูนย์มาอะไร
นี่ศูนย์มาแล้ว ตัวที่สองได้อ้ายนี่
พอได้มาหาอยู่แล้ว
สองกำลังโผล่หัวอยู่
กำลังโผล่หัวยังนอกโผล่หัวนะ
สอง
หนึ่งบ่
มาแล้ว
02มาแล้ว
ถ้าลุ้นเลขคุณตานะคะ รอลุ้นเลขคุณตา
เจ้า เจ้าว่าอย่าให้ข่อยศูนย์เลย
ใหญ่ศูนย์ได้งวดนี่
เจ้าน้อยข่อยสิเครียด
เห็นบ่ตา ตัวไหนเนี่ยค่ะ
เห็นเป็น
01
เดี๋ยวบ่เหมือน
เออมาท่านเบิดแต่ว่าสองตัวมาแล้ว01โอ้สายตาดีเด้เนาะอายุ72ปี
อีก15มื้อได้สิได้แก่ตัวเนาะพูดแล้ว
จ้างงวดที่แล้วซื้อหยังซื้อเลขใดงวดที่แล้ว
ชื่อเท่าไหร่
ลืมแล้ว
บ่ถือ
442
442
เลขอายุไอ้นายกใหม่นั่น
อายกไม่42ปี
42
นายกอย่างพิธานั่นบ่
เออ
เขาเป็นนายก
ได้เลือกเขาบ่ละบนหนึ่งนี่
เลือกเลยเนาะ
โอ้อันนี้หัวใจสีส้มคือกันนี่บ่ธรรมดาขนาดรุ่นนี้ยังหูนะแต่ว่าผมสนใจจะเลขได้บ่ได้สนใจ
0กับ1มันมี1 2ตัวด้วยนี่
ร่องอันดับหนึ่ง
เนี่ย1 1 2ตัว
เป็นอันดับสอง
เฮี้ยงกันไม่ได้
เขาเอามือขึ้นไหนแม่นว่าแม่น
เลขของคุณตานะคะ
เขากับบ่ฮู้คือกัน
เลือกเอ๊ะมันออก
ตาเฮ้ย
ยังบ่ทันเห็น
ไอ้นั่นเด้ของยังสิบ่เห็น
ยัง
ฮะ
ตามันมี1 2ตัวด้วยหันเห็นบ่
สองตัวเลยว่ะ
011แม่จันนี่
อ๋อ
เฮี้ยงกันเลย
แม่นอยู่
เนาะ
ตาเห็นอยู่บ่ตา
เห็น
ตาเราดีอยู่ตาเรา
จะฟังรออีกสักครู่
อีกสักครู่สิมาแล้ว
บ่โดนดอก
บ่โดนดอกเนาะตาเนาะ
โอ้ยตาจะมาส่องกับส่อง
เห็นบ่1 2ตัวนะตา
ชัดเด้อตาเด้อ
เนาะทั้งหมดเลขมี4ตัวด้วยนี่
จะฟังบ่
8ว่านี่ถ้าเบิ่ง
เบิ่ง
9อ้อ0 1 1
เป่าโทรเข้ามาเด้อ
8บ่ตัวลุ้นตัวที่สามนะคะ
แล้วเลือกจะได้ละซอง
โอ้สองงานละตา
ตาไปตีดังก็เห็นหยัง
แปด
ส่องเบิ่งเลข
8อีเหรียญบ่
จังแล้วย่าน
โอ้ยานอยู่ว่าซั่นน่ะ
วันสุด
บ่ทันสุด
มันเป็นตัวไหนตา
เป็นตัวไหนหรอ
สงสัยแปด
ใสสงสัย
แปด
แตกแท้ๆเลยงวดนี้
อืม
สงสัยยังตา
กดหัวใจให้น้ำ
ย่านเป็นแปดอยู่เด้อนี่
ย่านเป็นแปดอยู่เลขตัวนี้
บ่เคยได้ไล่สด
ถ้าเบิ่งแปดอีหลี
ฮะ
แปดจริงๆเลย
แปดจริง
เลย018เอ
ๆเอาสองตัวเด้สองตัวเด้
สองโต้ก็8118แล้ว
บ่เอาที่จับสองเก้าบอกคุณตา
งามเนาะ
แมนของเราอีหลีนี่
งาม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 
จัดเลยมันไปตรงกับเลขหลักกิโลพอดี โอ้ยเอาคักเลยเดี๋ยวนี้
นั่น นั่นนั่น
โอ้
เอาคักเลย
ไหนอยู่หม่องไหนตา
นี่มาเบิ่งเถอะนี่
โอ้
018ของเราอีหลี
8
018
กล้องอาจจะ บ่นิ่งนะครับท่านผู้ชมบ่ได้ใส่ไม้ กันสั่นเนาะนะครับก็ต้องกราบขออภัย
สาธุเนาะ สาธุ
เลขมีสี่ตัวเด้
ฮะ
0118
เฮ้ย
อ่ะหนึ่ง
0118
ตาบอกผมเนี่ยสามตัวสาธุ
หนึ่งเฮียงกันเด้บ่เห็นบ่สองตัวนั่น
ตาบอกผมเนี่ยสามตัวบนหนึ่งได้ยัง
นั่น นะครับไอที่เว้าเมื่อกี้นะครับ
สามตัวครับ
ขาดตอนไป
ศูนย์
นะครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปตา
เป็นเลข
หนึ่ง
เลยเด้อ
ที่ไม่ยิ่งนี่เดินทางนะครับมาแสวงโชค
หนึ่งแปดนะคะมันก็ตรงกับหลักกิโลเด้
ได้ข่าว
ตา
อนะคะท่านผู้ชม
ว่างวดที่แล้วนี่ได้เป็นล้านเนาะ
บอกผมเนี่ยเลขสามตัวของตาได้ยัง
นะครับ งวดที่แล้วได้เป็นล้าน
018 018เลขสองตัวเด้อตา
เลขสองตัวนี่
บ่
สาธุ
นะครับ
ที่จับ
เคาะเคาะ
มา
อันนั้นนะ
เคาะ
นี่ลงจากรถนี่มีอาการนะครับก็
จับปิงปอง
สาธุ
เลย
92
เพื่อนบอกว่าตาซี่
ครับน้ำแน่
นะครับเขามา
กับน้ำแน่
เพื่อนแล้วก็มาเขียนเลขให้นะครับคือตัวนี้นะครับ
018 กับ 9229 เนาะ
เขียนเลขให้ตัวนี้
ตาซ้ำนี่ล่ะสาธุตา
สาธุสาธุโชคดีนะคะคุณตา
สาธุสาธุเอา
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่า
ขอให้สมหวังด้วยท่านนายก
เป็นเลขตาม
<laughs> หลงหลงหลงเท่าแล้ววันนี้
เลขตามประเพณี
เจ้า
เขียน
ครับผม
โอ้คันเธอกับสิมาพอกันอีก
ครับครับครับ
ชื่อคุณตายังเนาะค่ะนี่
คุณตายังเกาะ
คุณตาบุญเติมบุญชลา
โอ้คุณตาบุญเติมคุณตาบุญเติม
บุญเติม อืม
จำไว้เด้อ
ครับผม
จำไว้เด้อตาว่า
เป็นภาพบรรยากาศนะครับมองที่
คุณตาบุญเติม
ครับคุณตาครับ
ให้ลาบเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมา
เดี๋ยวขอคุณตาลง TikTok หน่อยนิดนึงหนึ่งสั่น
วันนี้ก็
018เด้อนะคะเลขของคุณตานะคะ
คุณตาบุญเติมคุณตาบุญเติม018
จ้าเขาเห็ดแนวไหน
ตรงกับหลักกิโลอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ
กับ 29
ผมก็
นะครับ
บ่เห็นตัวหนังสือเนาะ
คุณตาบุญเต
29ก็มีอิยู่
ม
หนังสือมันหน่อยไหม
ข้างหน้านะคะ
สายตา
018 กับ
เนาะตรงกับหลักกิโล
คนหนังสือนี่ก็
29 นะครับ
อีกแล้วเนาะ
คือ
29ก็ตรงกับหลักกิโลข้างหน้า
ตรงหลักกิโลเลยใช่
มันออกที่
ด้านหน้านะคะ
หลายนะที่ว่าเจ้าของวัดเขากับว่าท่านแล้วนะยังสิเข้าไปหนาอยู่
จับปิงปองได้29นะคะ
อาถิงถ่ายกันด้วยเลข
แต่ที่ว่าเท่าแล้วก็สิมีคนท่วงนะเท่าไปท่านแล้วเข้าไปหนาอยู่
ตรงกับหลักกิโลนะคะทั้ง
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถิงถ่ายกันด้วยเลขใบเด้อ
18 แล้วก็ 29 นะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะ
เลขกระป๋อง
อยู่ใส่
ค่ะขอบคุณคุณตาบุญเติมนะคะที่ให้แนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขอให้รวยๆเด้อนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะที่หลักกิโล ตาเซแล้วก็ตาจันนะคะ ขอให้รวยขอให้โชคดีนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็มีแต่ผู้โชคดีทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะแอดลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ